สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เล็งฟ้าวตั้งเวทีก็ที่ได้มาหา นี่แหละครับ หาเบิ่งหม่องดักหนูแล้ว ก็มีทางบ้างครับ แต่ก็ย่างไกลมาพอสมควรอยู่ ประมาณโลนึง เกือบโลนึงครับ ก็ย่างมา
นี่ครับ แต่ตอนนี้ทำแต่เขาเรียกว่า
โอ้ย ไผอย่างจวดจัดจวดจัดแท้น่ะ
โอ้ หอยชี้แค่มันเหรอ ไผ
บาทแรกขึ้นจากห้าตัวกันนะ ไอ้พ่อได้จี้กันนะ
มันว่าแม่นแนวแล้วกันถึงปลากดบาทแรก
ห้วย
ถึงปลากดนะ ปลากดว่ามันเป็นไม้เดียว เฮ้ย พอซ้ำ ปลาหาง ได้เยอะ สองตัว
สอง อ้าว ตะวันปลากด เอ้า น้องปลาขาว อ้าว ได้จีแล้วครับ มาเนี่ย ว่า ครับ โอ้ ตะวันได้ปลากดครับ ตะวันได้ปลากดครับ วันนี้น้องได้ปลาขาว เว้ย หว่านแหจังได๋คือได้ลงน้ำมาซั่นตะเนียนน่ะ โอ้ บ้านโคกบ้านป่าคือบ้านซั่นวะ รอดไว้ มันปลา 3 เซนไว้
ที่เหรอครับ เหว
โอ้ อันนี้ นี่ อันนี้ได้เยอะ บอนซุ้มมันรอดไปซะนะ ไปวะเนี่ย
ตะเพียน
อ้าว คืออยู่เด้แหละ เขาบ่ทันได้พลาดจากคนเด้อเนี่ย เห็นตัวอย่างบ่น่ะ
ฮะ
เห็นตัวอย่างบ่อยู่ทาง
โอ้ ก็คนบ้านโคกเนาะครับ นี่คือบ้านโคกเนาะ
โอ้ ตะเนียนแหห้าวจังได๋ไปงมน่ะ
นี่จะห้าวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะ ตะเนียนน่ะ กล้องว่าหอยเชอรี่ขึ้นมาเต็มเลย
ไอ้หอยเชอรี่เต็มเลย ตายก็หอยเชอรี่
นี่
บ่เลยนะ อย่าไปเลยนะ
เอาไปลองเบิ่งก่อน <laughs> คนน้ำจิ้มแบบอีพ่อเอ้ย จิ้มพริกผงเอา โจ้ เอาแม่ แล้วแนวอันนั้นเด้ อันกันหนาวเด้ เปิดวะ
นี่ละวันนู้นหอยขึ้นมานำเด้อ
ตะวันเห็นหอยย้นขึ้นมาได้เด้อครับ อันหน่วยพอ
เกี่ยวเข้าเกี่ยวเข้า
กินได้
เกี่ยวเข้าเกี่ยวเข้านะ
เนี่ย โอ้ โอ้ คักอยู่หอยบ้านเนี่ย นี่หมากมันตายยังมาเนี่ย
ตายแล้วครับ เขาวานมาหวานพุ่น
แม่นบ่
แม่น
เฮ้ย สดๆ เลยครับ มื้อเช้านี้มั้ง นี่เด้ นี่เด้
อ๋อ ตีได้
วาย โอ้ มีแต่บักจังๆ นะ ปะวันวัน เอาแต่หอยนะมา ปลาปะ
ข้าแม่ เจ็บกินไปแล้ว
ไปมันติดเลยปะ
บ่
ไปก็ติดหรอก เอ้า วันบ่าเดี๋ยว พักแท้เดี๋ยวบ่ได้เอาไม้ให้ไม้ ไว้บ่ห่วงแล้ว ใบไม้ใบแก่แล้ว
โอ้ ปลาบ่อนอยู่ใต้อุ้มเกียร์วะ บ้านหัวเขาเลยก็นี่นะ เออ ของแท้ ได้ปลากดอีกแล้ว
เนี่ย
โอ้ ใหญ่เลยบัดนี้
เอา ขยับไส้แล้วครับ
ปลากด
เอา ขยับไส้แล้วครับ
เออ ปลากดเลย
เออ
เออ มันเป็นปลากดหลายแท้
อีแหลม
ไอ้ปลากดอ่ะ
นี่เลียว บักใหญ่แล้ว ปลากดสองตัวนั่น เอาไว้ก่อนเด้อ จะไปจีเด้อ
ที่ใส่
เอาไปต้มเด้อ
ที่ใส่
โอ้ เราเอาแซ่อันนั้นยำไปด้วยมันเนี่ย อู้ ของแท้ปะ
วางกล้อง วางกล้องลงมาเฮ็ด
เดี๋ยวเบิ่งลูกน้องจากบาทกันนะ โอ้ ยางเบิ่งทางหนู มา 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 บักหลา บักเฒ่า เขาเอาปลาขึ้นหลายตัวแล้วเนี่ย
เห็นแต่ช่วงเห็นแต่วันนี่ วางของไปหันนี่
ฮะ
แหงุ้มนี่ว่านเขาใต้
เนี่ย ข้างกัน ตะวันเนี่ย
น้ำตื้นๆ เนี่ย
เนี่ย น้ำตื้นน่ะ ปลาบ่ดีเนี่ย
บ่อนดีดีไหม นี่ก็ปลากดอีกต่างหากว่ามันงามปลากดเหนียว เนี่ย น้ำมันนี่คันแหงุ้มเขาไว้ว่านกลมของมัน
เอาแหงุ้มน้อยเฮามีอีกด่างหนึ่งเด้ แหงุ้มน้อยไอ้โจ้ ที่ FC เอามาให้อ่ะ อยู่ตลาดไอ้เสรีน่ะน้อยๆ เลย 7 ศอก อ่ะ กำลังตาฮักเลยล่ะ วานงุ้มรอเนี่ย ขนาดคนอยู่ในน้ำอยู่ก็ยังบ่อนอยู่ ปลากดก็ได้ แสดงว่าคักของเพิ่นอยู่ครับห้วยนะ เอา มาหว่านปลาบ่แม่นมาพามาจอบเด้อน่ะ หว่านโลด ปลาลอยอยู่นั่นน่ะล่ะ โอ้ หว่านได้ตลอดสายแล้วเว้ย โอ้ ยังงามว่ะ ไหวไหม โอ้ ปลากดตะวันโตบักยังงามเลยว่ะ ปลากด ตะวันอยู่แต่หม่องเก่าแล้วว่ะ เออ น่ะ อยู่ใต้อันป่าแก่บ่อนอีกแล้วน่ะ แต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอีสรุปผลประกอบการให้เบิ่งครับ ว่าได้กี่บ่ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ